มาแต่เรือแล้วก็ สามารถมาถ่ายรูปเช็คอินเนาะ โอ้จะมีคน พระจีนเนาะ พระจีนมาเที่ยวด้วยนี่เห็นบ่ท่านผู้ชมนี่ พระจีน เขาเอิ้นนี่ยังพระจีนนี่ <laughs> เพิ่นยกนิ้วให้เนาะ <laughs> สองนิ้วเลย จะคึกคืนมากๆเลยเนาะท่านผู้ชม <laughs> เพิ่นมาถามว่าจักเว้าหยังเนาะเคยไทยบ่ฟังภาษาเพิ่นบ่ออกเด้อท่านผู้ชมเด้อ อยู่ซี่อยู่ซี่เพิ่นว่าเนาะ เรือดินเนอร์เด้อท่านผู้ชมเด้อ เขาเจ้าลงเรือมาแล้วขึ้นมาแต่เรือแล้วเขาเจ้าก็จะมาเดินเล่นเด้อท่านผู้ชมเนาะ มองนี่ก็จะมีเพลง ดนตรีเสพสดร้องสดให้ดูให้ฟังเนาะ สาวสวยมากน่ารักมากเลยร้องเพลงท่านผู้ชม สบายดีครับสบายดีครับเคยผู้ไทยมาแล้วเคยผู้ไทยมาอีกแล้ว เคยผู้ไทยพามาชมเรือดินเนอร์อยู่เอเชียติกเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่คือเป็นเรือดินเนอร์ เอเชียติกเนาะ ลอยสปาเซต คุดเนาะท่านผู้ชมชื่อเรือเรานี่ แล้วก็เจ้าพญาปีเศษเบอร์7กำลังรอเข้ามา อยู่หม่องเคยไทยยืนนี่แหละเนาะเอเชียติกท่าที่2เด้อท่านผู้ชมเด้อนี่ โอ้โห ลอยสปาคุดเนี่ย มีไฟแสงสี สีฟ้าเนาะสีน้ำฟ้าและสีน้ำเงินเนี่ยแหละท่านผู้ชมเนาะ โอ้โหมีไฟแรงเซอร์ยิ่งขึ้นฟ้าอีกสวยงามมากๆเลย เคยใช้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ทักทายได้เพื่อเป็นกำลังใจเคยผู้ไทยเด้อครับ มาแล้วมาอีกแล้วนี่เจ้าพญาปีเสกกำลังจะเข้ามา กำลังกลับลำกลับหัวกลับหางเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่ กำลังอวยกำลังเหวี่ยงเรือเข้ามาเนาะ บรรยากาศยามค่ำคืน จะสวยงามมากๆเด้อท่านผู้ชมเด้อโอ้โห สวยงามแท้สวยงามจริงๆ โอ้โหโอ้โหท่านผู้ชม เห็นบ่เคยเห็นบ่ท่านผู้ชม เรือดินเนอร์ถอยหลังเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่ เคยถ่ายแต่เรือดินเนอร์ไปหน้าเนาะ เดินหน้า แต่วันนี้เคยไปถ่ายเรือดินเนอร์ถอยหลังให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง ได้ชมเด้อท่านผู้ชมเด้อโอ้โหเคยไทยก็เห็นแล้วเห็นแล้วเนี่ย ฝรั่งต่างชาติ นั่ง ผ่อนคลายบรรยากาศเนาะ น่าจะกินอิ่มแล้วดื่มแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ เรือดินเนอร์ถอยหลัง แบบนี้ก็มีด้วยเด้อท่านผู้ชมเด้อ เวลาเรือมาฮอดท่าแล้วเขา ทำแบบนี้เด้อท่านผู้ชมนี่ ดึกเสือกไปคล้องเสาแล้วก็มัด จะมีเทคนิคในการมัดนะท่านผู้ชมเด้อ ถ้าทำไม่ดีก็สามารถจะหนีบมือ มัดมือเราได้นะเนี่ย อันตรายมากๆเลยนะ นี่คือบรรยากาศฝรั่งต่างชาติกินแล้วดื่มแล้วอยู่บนเรือเด้อท่านผู้ชมเด้อ เตรียมตัวลงมาเนาะ เขาเจ้ายืนเต็มเลยประตูเรือนะโอ้โห ได้เวลาแล้วท่านผู้ชมนักท่องเที่ยวขึ้นมาแต่เรือเนาะ ภาษาลาวว่านักท่องเที่ยวลงมาแต่เรือเด้อท่านผู้ชมเด้อ มารับชมเลย ทุกคนก็ยิ้มแย้มเบิกบานหน้าตาสดใสสดชื่นเด้อท่านผู้ชมเด้อข้ามน้ำข้ามทะเลมาเนาะ มาเที่ยวประเทศไทยเอเชียติก บางคนก็มาเที่ยวเป็นเดือนเนาะแต่เดี๋ยวนี้ พาสปอร์ตวีซ่าใน2 เดือนเด้อท่านผู้ชมเด้อ60 วันเนาะ ฝรั่งต่างชาติล้วนๆเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะโอ้โห ค่าตัวก็อยู่ประมาณ900เด้อท่านผู้ชมเด้อโอ้โห บางคนเขาเจ้ามา ลงมาแต่เรือแล้วขึ้นมาแต่เรือแล้วก็ สามารถมาถ่ายรูปเช็คอินเนาะ โอ้จะมีคน พระจีนเนาะ พระจีนมาเที่ยวด้วยนี่เห็นบ่ท่านผู้ชม พระจีน เขาเอิ้นนี่ยังพระจีนนี่ <laughs> เพิ่นยกนิ้วให้เนาะ <laughs> สองนิ้วเลย จะคึกคืนมากๆเลยนะท่านผู้ชม <laughs> เพิ่นมาถามว่าจักเว้าหยังเนาะเคยไทยบ่ฟังภาษาเพิ่นบ่ออกเด้อท่านผู้ชมเด้อ อยู่ซี่อยู่ซี่เพิ่นว่าเนาะ เรือดินเนอร์เด้อท่านผู้ชมเด้อ พระจีนพระจีน เมื่อก่อนเคยไทยเคยเห็นพระอินเดียเด้อท่านผู้ชมอยู่เอเชียติกนี่แหละ อยู่ไอคอนสยามก็เห็นเหมือนกัน นี่แหละบรรยากาศ เด่นมากๆคือสิงซ่าสวรรค์เด้อท่านผู้ชม สิงซ่าสวรรค์แล้วก็เรือใบโบราณท่านผู้ชม จะเด่นมากๆอยู่เอเชียติกเนาะ แต่คนอินเดียจะเยอะมากๆเด้อท่านผู้ชมจะหลาย ส่วนใหญ่จะมีคนอินเดีย เนาะ เขาเจ้าลงเรือมาแล้วขึ้นมาแต่เรือแล้วเขาเจ้าก็จะมาเดินเล่นเด้อท่านผู้ชมนะ มองนี่ก็จะมีเพลง ดนตรีเสพสดร้องสดให้ดูให้ฟังเนาะ สาวสวยมากน่ารักมากเลยร้องเพลงท่านผู้ชม นี่คือบรรยากาศนักท่องเที่ยวเดินขึ้นมาแต่เรือเนาะ เขาเจ้าจะเดินเล่นเด้อท่านผู้ชมเด้อ เดินไปขึ้นเรือเลยบางคนก็เนาะ อยู่ทางนี้จะเป็นท่าที่หนึ่งของเอเชียติกเด้อท่านผู้ชม จะเป็นแบบนี้เลย นะ จะคึกคืนมากๆเลย จะมีคนเดินขึ้นมาแต่เรือดินเนอร์เนาะ จะไกลแน่คือประเทศบ่มีความสามารถว่าจะถ่ายนักท่องเที่ยวเดินลงออกแต่เรือได้เนาะพอจะไกลมากๆเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ เนี่ยทางยางทางเดินจะเยอะมากเลยโอ้โหเขาเจ้าเดินกันเยอะมากเลยท่านผู้ชม มีแต่พลังต่างชาติทั้งนั้นเลยท่านผู้ชมโอ้โห สุดยอดมากเที่ยวไทยนี่เนาะ เที่ยวไทยสุดยอดมากจริงๆ ดูเขาเจ้าเดินไปนะ เขาเจ้าจะเดินไปขึ้นรถเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โหเดินมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยท่านผู้ชม เดินมาแบบโอ้โหเป็นฝูงเลยเนาะ ท่านผู้ชมเนาะ เป็นกลุ่มเป็นก้อนเนาะ เยอะมากๆเลยท่านผู้ชม อยู่นี่ก็ ท่าเรือที่1กับท่าเรือที่2เท่านั้นเด้อท่านผู้ชมอยู่เอเชีย ทิกนี่มีแค่2ท่าเท่านั้นเด้อท่านผู้ชม
แต่ตอนอยู่บนเรือเย็นนะชอบ
โอ้คนไทยก็มีเด้อท่านผู้ชมได้ยินเสียงปากคนไทย เคยไทยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ทักทายได้ เพื่อเป็นกำลังใจให้เคยผู้ไทยทำคลิปต่อๆไปเด้อท่านผู้ชมเด้อ คลิปนี้เคยผู้ไทยจะขอลาจบเพียงเท่านี้ก่อนพบกันคลิปหน้าขอบคุณครับ